เส้นทางที่กายจากเทศบาลมาหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วเป็นเส้นทางที่จะออกไปใส่เมืองแอดพอดีว่าขี่กายมา ข้าพเจ้ามาเห็น เห็นอ่าเสาเหล็กตัวนี้เนาะแล้วแนมเข้ามาโอ้มันเป็นขัวอูนั่นเอง เป็นขัวอูเก่าเนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านน้องข้ามไปเบิ่งบรรยากาศในขัวอูดังกล่าวนี่สายน้ำมานี่เนาะแล้วก็ข้ามไปเบิ่งฝั่งกำด้านนั้นชุมชนของกำด้านนั้นว่าจะเป็นแนวใดไปเบิ่งวิถีชีวิตงานสร้างของประชาชนเนาะไปเบิ่งบรรยากาศความสวยงามของเมืองนี้น้ำกันเนาะเมืองนี้คือเมืองเซียงค้อแขวงหัวพันเด้อทุกท่านนี่เป็นภาพบรรยากาศในช่วงตอนเช้าๆชื่อว่าเช้าก็บ่หลายเนาะทุกคนสวยแน่นอนนึงแล้วแหละเนาะแปดโมงครึ่งละที่ข้าพเจ้ามาฮอดจุดนี้ออกจากเฮือนพักมาไปแวะตลาดมาแล้วนี่ทุกคนเป็นขัวอูเก่าเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ระบุเอาไว้ว่าสร้างปีใดแล้วสำเร็จปีใดแต่ว่ารูปทรงลักษณะมันเก่าหลายแล้วมีอายุหลายกว่าสิบปีแล้วแล้วเพิ่นจะมีขัวอูแบบนี้มีสองขัวเนาะขัวใหม่จะทัดต่อลงไปด้านลุ่มพุ่นอันนี้จะเป็นขัวเก่าเพิ่นว่าอากาศเย็นเนาะข้าพเจ้าอาจจะเว้าข้างๆกับคาเนี่ยมันเย็นหลายอุณหภูมิถึงคำว่าสิบองศาอยู่แต่ว่ามันอยู่ติดกันกับภูเขาและสายหมอกยามตอนเช้าๆหกโมงเช้าข้าพเจ้าลุกมาหมอกปกคลุมเลยเนาะอยู่ที่เมืองเชียงค้อในมื้อนี้นะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาเนาะที่ข้าพเจ้าได้มาฮอดเมืองเชียงค้อออกมาจาก Vieng Xai ทุกคนนี่ก็คือจะเป็นขัวอูเนาะที่จะย่างข้ามน้ำมานั่นเองเนาะสายนี้สายน้ำนี่เอิ้นว่าสายน้ำมาเขาจะแนมลงไปเขาก็จะเห็นว่าอ่าเลาะเลียบสายน้ำนี่เนาะเห็นมีสวนของประชาชนเนาะที่เพิ่นปลูกพืชผักเอาไว้กินเนาะเอาไว้ให้ครัวอย่างซี่แล้วเขาก็จะเห็นเป็นเกาะดอนแนมดอนแนมไปพูนก็จะเห็นประชาชนที่เพิ่นไหลอ่ามองใส่เบ็ดเนาะหาอยู่หากินเนาะอันนี้คือสายน้ำที่มันไหลลงไปทางฝั่งกำนี้เนาะโอ้เนาะเราจะเห็นว่ามีสายภูมีสายหมอกเนาะปกคลุมฟากกับนี้เช่นกันสายหมอกเลยแล้วอยู่ในนี้จะมีเป็นชุมชนหนึ่งเนาะข้าพเจ้าอ่าได้กวดเบิ่งในแผนที่ละข้ามขวานี้ไปจะเป็นอีกชุมชนหนึ่งเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าจะเป็นแนวใดเนาะออกจากเชียงค้อนี่ข้าพเจ้าจะไปเมืองแอดเนาะเมืองแอดนี่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งได้ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็จะมีวัดเก่าคือกันเนาะอันนี้คือสิ่งที่ข้าพเจ้าจะพาทุกคนไปเที่ยวชมนั่นเองถือได้ว่ามาอยู่ที่แขวงหัวพันนี่ข้าพเจ้าก็พาทุกคนได้ไปเบิ่งมาหลายๆพื้นที่หลายๆแขวงเนาะอ่าหลายๆสถานที่แล้วอาจจะมีเมืองบางเมืองเนาะที่ข้าพเจ้าไปบ่ถึงเพราะว่าเนื่องด้วยในบางเมืองอุปสรรคก็คือบางเมืองนั่นเนาะเส้นทางมันไกลเกินไปเส้นทางมันขึ้นภูลงภูเนาะเนื่องด้วยว่ามันมีปัญหาน้อยๆนึงเนาะก็เลยบ่สามารถไปได้ในบางเมืองนั่นเอง แต่ว่าทุกคนนี่ขวาจุดนี้เนาะเพิ่นก็จะใช้มาหลายปีแล้วแล้วเป็นพื้นก็จะเป็นไม้แป้นแบบนี้เฮาย่างก็จะรู้สึกคุกคักคุกคักอยู่เนาะแต่ว่ารับน้ำหนักได้อยู่เนาะข้าพเจ้าหนักเพียงแต่ห้าสิบสามกิโลห้าสิบสี่กิโลเองแต่ว่าความหนาแน่นความเบิ่งจากนี่สายเหล็กนี่มัดนี่เนาะพูดเนาะบักใหญ่ๆเลยข้าพเจ้ากำยังบ่หุ้มเป็นเหล็กคั่นเอาไว้นี่ไปย่างข้ามไปเบิ่งชุมชนของเพิ่นว่าจะเป็นแนวใดเอาย่างมาเนี่ยเป็นแบบนี้เออทุกคนไปหลายๆบ้านหลายๆเมืองหลายๆพื้นที่เนาะก็จะเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แตกต่างกันไปอาจจะบ่มีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอาจจะบ่เป็นพื้นที่ที่โดดเด่นจังซี่แต่มันสัมผัสได้ถึงวิถีชีวิตสัมผัสได้ถึงการเป็นอยู่ของชุมชนนั้นๆเนาะให้เราได้เห็นเรื่องราวต่างๆมันสามารถให้เราได้สัมผัสถึงความเป็นอยู่ของแต่ละพื้นที่นั่นเองเนาะย่างใกล้จะสุดส้นขวาละคือว่ายาวเติบแล้วนี่ทุกคนยาวหลายเนาะย่างมากับเมื่อยเติบหนึ่งละไปเบิ่งชุมชนนี่นำกันจะเป็นแนวใด <laughs> ตามสายอันห้วยเนาะตามสายน้ำนี่เพิ่นก็จะปลูกพืชผักใส่เราก็แนมลงไปเห็นมีสาลีมันต้นหอมบัวหัวข่าหัวขิงปลากล้วยหมักเกี้ยงหมักพุกนั่นเองปุเพิ่นนำเอาเหล็กมาคั่นเอาไว้บ่ให้อันรถเที่ยวเนาะเพราะว่าหนึ่งมันเสี่ยงอันตรายถ้าว่าใช้รถเที่ยวก็ได้เพราะเนื่องด้วยมันเก่าเนี่ยละเพิ่นอาจจะให้เราไปใช้ขัวไม้แทนเนาะในการนำใช้รถข้ามนี่ย่างข้ามฟากมาฮอดแล้วโอ้ต้นอันนี้สามารถปลูกได้ทั้งให้อ่าเป็นกำแพงรั้วได้เนาะดอกมันเป็นเหลืองๆลักษณะประมาณนี้ดอกกล้องบ่โฟกัส <laughs> บ่ได้ซ้ำเนาะไปไปย่างต่อบ่ฮู้ชื่อขวาเนาะว่าชื่อว่าอะไรแต่ว่าเหล็กสุดยอดความเหล็กความหนานะเพิ่นดึงเอาไว้เกาะเอาไว้แต่น่าจะมีอยู่แต่ว่าเพิ่นอันนั้นละเนาะป้ายอันบ่เห็นละวุ้ยประมาณนี้เป็นลักษณะประมาณนี้อันนี้คือส่วนฝั่งทางการด้านนี้ข้ามมาอันนี้จะเป็นชุมชน เงียบเงียบสงบสงบเนาะบ้านของเพิ่นนี่ก็ได้แต่ว่าทางด้านหน้าเพิ่นจะมีป้ายบ้าน เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งว่าชื่อบ้านหยัง เส้นเป็นทางแดงเนาะทางย่างเข้ามาก็ได้อันนี้ชุมชนอยู่นี่หั้นเพิ่นว่าตามที่ข้อมูลมาแล้วแม่นบ่แม่นอ่าถือศาสนาพุทธเนาะอยู่นี่แต่ว่าก็อยู่ร่วมกันได้เพราะว่าทางภาคเหนือเรานี่มีหลายชนเผ่าเนาะหลายศาสนาโอ้หนองปลาขนาดใหญ่เด้อมีหนองปลาเพิ่นเลี้ยงปลาแต่ว่าวิถีชีวิตนี่รู้สึกว่าคักๆนะเป็นชุมชนที่หลายๆจุดที่ไปเห็นมาอาศัยธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนั่นเองบ้านห้วยลางนั่นเองคันว่าชื่อบ้านห้วยลางขัวนี่ก็ต้องแม่นเป็นขัวห้วยลางแล้วแหละเนาะชื่อขัวก็ได้เพิ่นจูงผิงไฟกันอยู่เย็นเนาะตอนเช้าๆอากาศเย็นอีหลีน่าจะแม่นเขตชุมชนเขตโรงเรียนล่ะเข้ามาฮอดในจุดนี้อ๋อนี่ก็เป็นโรงเรียนนี่สบายดีโอ้เย็นเนาะหนาวพอดีว่าสิข้ามไปเที่ยวทางกำนั้นแล้วพอดีเนี่ยมาเห็นขัวเออมันงามเลยย่างข้ามมาลิ้นแถวนี้
วันนอกวันหน้าไหม
<laughs> บรรยากาศดีบรรยากาศดีหลายอากาศเย็นโอ้ยกุ้มไปเบิ่งต่อนะทุกคนทางด้านในนี่จะเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนของเพิ่นบ้านห้วยลางดังไฟฝิงชุมชนเรียบง่ายอีหลีเนาะง่ายๆกลางแดดโอ้ก็ลูกอยู่ร่วมกันกลางแดดสบายดีหนาวเนาะ <laughs> ติดกับภูเนาะทางนั้นก็จะแม่นเป็นสายภูทางนั้นก็ได้เพราะว่าอยู่ลุ่มตัวนี้ก็จะเป็นชุมชนของทางด้านนั้นของเพิ่นย่างขึ้นมาข้ามห้วยมาน้อยหนึ่งนะสบายดีเย็นเนาะ โอ้ยพอดีว่าสิข้ามไปเมืองแอด แล้วพอดีอ่ะแนมมาเห็นขวาอูก็โอ้มันขวาเก่าคือว่ามีมนต์เสน่ห์ได้สนะก็เลยย่างเลาะข้ามมาเบิ่งเบิ่งบรรยากาศเที่ยวเที่ยวชมวิถีชีวิตเที่ยวชมอ่าแต่ละพื้นที่เย็นแบบนี้ทุกมื้อบ่
เออแม่น
โอ้แต่ว่าใครแต่ว่ามีแสงแดดเนาะใครแต่มีแสงแดดมันออกมาหน่อยๆนึง
ใครหน่อยหนึงมันเอามีแสงแดดช่วงก่อนนี้ก็อยาก
อยู่ในอ่ะบ้านเฮานี่ส่วนหลายแล้วเพิ่นประกอบอาชีพอันใดเจ้า
ก็
ปลูกอะไรปลูกอยู่นี่ได้ปลูกมันต้นมันอันนั้นบ่
เออก็ปลูก
หลักๆก็คือมันต้นบ่แถวนี้
มันต้นสาลี
ขายให้ทางใดอยู่ที่เฮา
ทางบริษัทคนเวียด
โอ้ปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่สำอ่าคือเป็นมันต้นพวกมันต้นนี่
พวกมันต้นนี่เฮายังบ่ฮู้เทื่อนะบ่ได้เก็บกู้เทื่อ
อืมแต่ว่าสาลีนี่ดิ
สาลีนี่ก็
ต้นหนึ่งเท่าไหร่
ต้นหนึ่งสามล้านปลาย
โอ้ได้
เดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นแล้วสินค้า
ถือว่าได้ราคาดีอยู่เนาะ
เออ
ราคาดีราคาดีอยู่ขอบใจหลายๆย่างชมอ่าเขตนี้ก่อนต่อเนาะนี่เทศบาลเอ่อบ่แม่นจุดชุมชนของเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้เนาะบ้านเพิ่นก็อยู่จุ่มๆกันหลายๆพ่อเฒ่าเพิ่นผิงไฟหนาวบ่พ่อเฒ่าเย็นบ่ <laughs> เฮ็ดหยังอันนี้โอ้เพิ่นบ่ได้ยินแล้วนะขออนุญาตเด้อโอ้ยมาลิ้นมาอันสิข้ามไปอีกเมืองหนึงแล้วพอดีกายมาเห็นขวาอู
ว่า
มันงามเลยโอ้ย่างมาเบิ่ง
ก็เลยมาท่องเที่ยวตัว
มาลองเที่ยวมาละมาท่องเที่ยว
อืมก็มาลิ้นนะตัว
มานี่นะเที่ยว
ไปเลย
โอ้มาเที่ยวมาเลาะลิ้น
เราลิ้นช่าง
อ่า
ขายช่าง
บ่ได้ขายหยัง
เออ
บ่ได้ขายหยังว่าสิไปเมืองแอดสิกายมา
เออ
ไปช่างไปเมืองเอ็ด
ยังบ่ฮอดเทื่อเนาะ
ยังยังบ่ฮอดเทื่อไปเที่ยววัดเก่าอยู่เมืองแอด
อืม
สถานที่เมืองเมืองแอดอันนี้เฮ็ดอีหยังนี่เจ้าขออนุญาตครับ
โอ้ไว้สิเฮ็ดจืนกล้วย
อืมก็จืนขายบ่
แม่นแล้วขายเด็กน้อยนั่นแหละเฮ็ดเล็กๆน้อยๆเด็กน้อย
กล้วยพอดีหน่วยใหญ่ดีเนาะกล้วยนี่เนาะ
เออใหญ่
ดีแต่ว่ามีแสงแดดเนาะ
เยี่ยมมา
คันคืออยู่อันซำเหนือนี่ <laughs> ยอมอีหลี
แม่นบ่
ซำเหนือนี่สามองศาบางมื้อบ่มีฮอดแสงแดดอยู่ซำเหนือ
แค่โอ้เนาะ
แต่ว่ามาเมืองเฮานี่ก็ยังว่าไคน้อยๆนึงยังมีแสงแดดถึงว่าหนาวก็เด้
เออมี มันอยู่สูงเลย
อย่างอันนี้อ่ะอย่าง
มันจะเยอะ
อันยักปึ้มซุ่มเลย
ซุ่มหม้อมัน
มีมีบ้านเดียวบ่อยู่นี่
มันอยากปุ้มจดเอออยู่นี่มีบ้านเดียวแล้วต่อไปก็มีบ้านหนึ่งอยู่
อืม
มีทางรถไป
ก็มีทางรถไปฮอดเวียดพุ่นล่ะ
โอ้หมายความว่าสามารถไปฮอดเวียดได้
แม่น
ข้ามไปนี่ก็ได้
แม่น
อุดร
ขอบใจเด้อ
เจ้า
เพิ่นจะให้เป็นระบบน้ำนะน้ำสะอาดนั่นแหละทุกคนถึงว่าจะอยู่ในส่ำใดเนาะแต่ว่าระบบชลประอ่าความน้ำจั่งซี้แล้วก็จะเป็นไฟฟ้าจั่งซี้เข้าฮอดเข้าถึงเนาะในชุมชนของเพิ่นข้าพเจ้าก็มูกน้ำมูกย้อยเนาะเป็นหวัดเป็นไอไป บ้านสาธารณสุขแบบอย่างนั่นเอง บ้านห้วยลาง บ้านวัฒนธรรมเนาะอันนี้ก็คือจะแม่นเป็นห้องการบ้านเพิ่นเด้นี่เนาะในจุดนี้ขึ้นไปอึ๊บบ้านสามัคคีบ้านปลอดภัยโอ้โอ้โอ้สบายดีพอดีว่าสิไปเมืองแอดล่ะกายมาเห็นอันขัวอู่หั่นก็เลยย่างข้ามมาลิ้นแถวนี้
อยู่บ้านเด้อวะ
อ๋อมาแต่เวียงก็เลยสิไปอันเมืองแอด
เนาะ
พอดีว่ากายทางมาแล้วเห็นขัวอู่เก่าแล้วรู้สึกว่ามันมีมนต์เสน่ห์จั่งใดจั่งหนึ่งซั้นนะก็เลยย่างข้ามขัวอู่มาลิ้นทางฟากกับนี้
เออ อืม
เป็นชนบ้านชนเผ่าอ่าบ้านของอ่าอีกเผ่าหนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่ามีหลายชนเผ่าที่อยู่ร่วมกันเราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้เนาะใช้ชีวิตวิถีชีวิตกันเป็นอยู่ที่กลมเกลือซึ่งกันและกันเนาะบ่จำแนกบ่อ่าแบ่งปันบ่อันนั้นกันวิถีชีวิตเรือนชานของเพิ่นเป็นลักษณะประมาณนี้ ใช้ชีวิตการอยู่แต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนแตกต่างกันเนาะอันนี้ทุกคนเป็นภาพบรรยากาศในรวมเนาะที่ข้าพเจ้าพาทุกคนมาเที่ยวมาชมบ้านห้วยลางนั่นเองเนาะข้ามขัวอูมาฟากทางด้านของเทศบาลเมือง สวยงามเนาะโดยรวมก็ได้โอเคได้เห็นชีวิตการเป็นอยู่ได้เห็นในสิ่งที่ออกมานอกตัวเมืองบ่เห็นหลายๆอย่างเนาะย่างกลับกันบัดนี้สุดละโอ้ย่างไกลเติบนะเนาะบัดนี้ก็ได้คันว่าสิย่างไปก็ได้วันนี้จะพาทุกคนไปอ่าอีกจุดหนึ่งเนาะก็คือจะเป็นวัดที่เห็นนะช่องของอ้ายประดับดินที่เพิ่นมาในปีปีกายนี่เนาะที่แบบว่ามีวัดแห่งหนึ่งที่เพิ่นกำลังสร้างอยู่แล้วก็เป็นวัดเก่ามีขวาอูคือกันเนาะอยู่ฟากทางด้านลุ่มไปพุ่นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งก่อนแล้วจะจึงจะพาทุกคนเดินทางไปต่อไปที่เมืองแอดเนาะไปเที่ยวชมเกี่ยวกับอีกหนึ่งจุดเนาะของสถานที่ดังกล่าวอยู่เมืองแอดนั่นที่ได้มีข้อมูลมามีสถานที่ท่องเที่ยวในทางวัฒนธรรมอยู่ที่เมืองแอดห่างจากเมืองนี้ไปไปหาเมืองแอดเนาะสิบเจ็ดกิโลสิบเจ็ดกิโลเมตรนั่นเองระยะทางก็ใช้อยู่ประมาณสักสามสิบนาทีได้เนาะก็เบิ่งตามว่าเบิ่งตามความยากง่ายของเส้นทางที่เราจะไปนั่นเองนะก็เบิ่งสภาพเพิ่มเติมอากาศเย็นในตอนเช้าไปพักอยู่เมืองแอดหนึ่งมื้อหลังจากนั้นก็จะโค้งกลับไปตามเส้นทางหลวงออกมากลับไปใส่ซำเหนือหลังจากนั้นก็จะไปที่เมืองเฮียมตืมออกจากเมืองเฮียมก็จะโค้งกลับไปที่อุดมไปที่อุดมไซออกไปใส่แขวงพงสาลีตืมเนาะอันนั้นก็คือจุดหมายปลายทางที่ข้าพเจ้าจะไปออกจากพงสาลีแล้วก็มาซีเชียงขวางถือว่าจบทริปหนึ่งในการเดินทางในตั้งแต่เดือนธันวาเนาะมาจนฮอดเดือนมังกรสองพันยี่สิบสี่นี้ถือว่าเป็นทริปทำอิฐนั่นเองเนาะก็คือระยะของสามแขวงแต่ต้องเบิ่งตัวจริงอีกเนาะถ้าว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนใหม่ในของการเดินทางหรือว่าแขวงที่จะไปเติมนั้น ก็คือจะมีภาพบรรยากาศเท่านี้ทุกคนเนาะอยู่ที่บ้านห้วยลาง ฝากทางกำด้านนี้ของเมือง อ่าเมืองเชียงค้อเนาะอ่าฝากทุกคนติดตามเพิ่มเติมในคลิปต่อไปเนาะว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวจุดใดเติมในขอบเขตบ้านของเรานี้สำหรับวิดีโอนี้ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมขอขอบใจหลายๆ